แม่มาทางก็ สอนไข่มดแดงเนาะ แมงแคงน้อย แมงแคงน้อยแมงแคงใหญ่ครับ จานเท่าไหร่ครับแมงแคง
จานละ50จานละ100จ้า
10กับ100เนาะ กำลังตึงเลยครับ ครับมีหอยครับ ปูก็มีกับปู โอ้เห็ดตอนถึงก็เห็ดฟาง แมงแคงปลา แห้ง หนังครับ นี่ก็เป็น บรรยากาศตลาดบ้านนาดครับ ตลาดเช้าวันอังคารครับ ใส่กรอกหอมทวนๆครับ ตอนนี้ก็ยังอยากเศร้าอยู่ครับ เดี๋ยวพาเราเบิ่งตลาดตอนเช้ากลางเว้น
ใช่
มีกล้วย
โฆษณาให้แน่ที่จะขายดี
ครับ
ที่จะขายดี
<laughs> ครับ อันนี้เพิ่นก็ขายแมงจีซอนครับกล้วย โอ้ยหลายอย่างครับมะเขือเทศ ถั่วหัวตังข้าวตะไคร้ก็มีหมดครับ ครับ ครับ มาบันทางนี้ก็ซีนครับ เนื้อสดๆครับ ครับเนื้องามๆเลยครับ เนื้อสดตอนเช้าๆครับหนังเค็มหอม เส้นข้าวโพดแห้งเนาะ
แค่งามก็สิบายดอก
อันนี้ก็หมูปิ้งครับ
ประเภทงาม
แต่ครับกำลังปิ้งอยู่ครับ ควันทวนๆเลยครับ ไม้ละ10 บาทบ่ครับ
ใบละ5 บาทจ้ะ
โอ้ถึกเนาะไม้ละ5 บาทครับ กำลังหอมๆเลยครับพอดีอยากมาด้วยครับตลาดนัดบ้านกลาง บ้านนาดบ้านกลางเนาะ
เรือมีรอยย้ำรอเดียว
ขี้เหล็กปลาแห้ง มีไก่บ้านนะครับ มีไก่บ้านไก่สด ผู้ใดบ่มาของสดกับของซุปก็มีครับ แกงเขียวหวานพะโล้อบไก่ ครับ
เสียงหวาน
กำลังลงเลยครับ ข้าวจี <laughs> ยายกำลังย่างข้าวจีอยู่ครับ โอ้ยเหลืองงามไปแต่แซ่บเนาะ คุณครับเอาเลยครับนี่ ผมมีปิ้งปลาพอได้จริง <laughs> ปิ้งปลานี่ก็หน่อไม้
มันบ่มีโฮมของเรียน
หน่อไม้ไก่สด ไก่สดเครื่องใน แต่พี่กับป่าครับ ปลา ช่วงนี้กับปลาก็ไปทางไหนกันหลายกับปลา โอ้ขายยังครับมัน
แหนมคุกจ้า
โอ้แหนมคุก ผู้ใดมักแหนมคุกแต่เศร้ามาเด้อครับ นี่อันคักๆแล้วเพิ่นเตรียมท่าแล้วครับ ขายสุดเท่าไหร่ครับ
ชุดละ50 บาทค่ะ
คนละ50 บาทเนาะครับ นี่เขียนได้อยู่50 บาทครับแหนมคุกตลาดบ้านหนาดบ้านกลางครับ ทุกวันอังคารครับ แล้วก็เนื้อวัวเผาครับ ปาดแป้งนมเนาะ ไปย่างคักขนาดได้นี่ แป้งนมงัว ตัวซีนเผา หัวน้อยเผาครับ เนื้อยำกอดๆแล้วครับ ครับ ผักมีสีสายกันไหลครับ นะครับ ทางพี่ก็มีก้อยเนื้อนำโอ้คุณนะ ก้อยเนื้อหนึ่งถุงหนึ่งถุงครับมีทั้งก้อยทั้งต้มเนาะ ครับ พร้อมรับประทานเลยถึงว่ามีหนึ่งใส่ตันพร้อมครับ คักๆหน่อยมาทางนี้ก็เป็นอาหารทะเลครับ ปลาหมึก หูหมึกกุ้ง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 ปลาหมึกครับ มีตั้งหลายแบบครับ อาหารทะเลอยู่บนบกครับ จวดๆเลยครับ นี่ก็หมากไม้ หอย
ทรายน้ำโขงค่ะ
หอยทราย
ทรายน้ำโขงค่ะ
หอยทรายน้ำโขง มีหอยต้ม ปลา
แก้ว
แก้วสดเนาะ
จ้าสดๆจ้า
ปลาแก้วสดๆ ขายมกทะเล
มกละ20จ้า
มกละ20 บาทหนึ่งเนาะครับ โอ้พอดี
ไข่ปลา
อันนี้ก็แมงกี้ซอน
ไข่ปลาเนื้อปลาจานละ50
ปลาเบิ่งไข่ปลาพุ่น
ชุดจ้ะ
เอาแม่ไข่ปลา
บักใหญ่เลย
จ้ะชุดมกจ้ะ
สุดมกเนาะมกไข่
50 บาท
หมกปลาครับ ไข่บักใหญ่เลย
ได้เนื้อน้อยยังไงข้างในหลายเลยบอก
นี่ก็บักขาม ช่วงนี้ก็บักขามออกหลายๆกันเนาะ เราเบิ่งทางในเบิ่งดู ทางในเด็กกระสือมีกับพวกผักครับ ผักไม่ซีทรายต่างๆ กาแฟโบราณ ข้างในนี่จะเป็นผักครับ รวมผัก สลัดแก้วคนงามๆเนาะ ผักปลอดสารพิษดิ
ดินนะครับ
ครับ งามเนาะปลูกเองบ่ครับ
ครับปลูกเองครับ
โอ้ตัวละ20 บาทครับ
ไม่ได้พ่นยาพ่นสารนะครับ
ถุงละ20 บาทครับงามๆครับ ครับผลปลูกเองครับผักปลอดสารพิษ
ใช่มีเยอะมาก
มาทางนี้กับปลอดสารพิษมักสลีครับ ข้าวโพด
กระต่ายคนไทยกระต่าย
โอ้คนไทยกระต่าย
อ๋อ มีกระต่ายเลย โอ้ เอากระต่ายน้อยครับกระต่ายน้อย เป็นตะเพงเนาะ
ปลอดสารหมดเลยค่ะผักธรรมชาติ
ครับ ทางในก็มีแตะพักครับงามๆครับ สมัครเป็นผักที่ชาวบ้านเขาจะปลูกเองครับ ปลูกเองขายเองครับ ผักงามๆเลยครับ มีผักมีต้นไม้ให้ปลูกครับ หนังเค็ม คุณยายขายหนังเค็มครับ ครับออกอยู่ออกอยู่ คุณยายไปขายหนังเค็มครับ
ไปเรื่อยๆเช้าก็ได้
มานี่กับน้องงัวครับ น้องงัวหรือน้องควายนี่แหละ โลละ300ครับ ส่วนอันนี้ก็เป็นร้านเนื้อหมูครับ เฮ้ยใส่ตันครับ ใส่ตันใส่อ่อนครับคัก หมูครับ เนื้อหมูสดๆสวยๆครับ ซี่โครงสามชั้นครับโอ้ยงามๆเนื้อเพิ่น
อย่าง
เนื้อก็งามคนขายก็งามครับ คน แต่สะอ่อนเนาะเนื้อเพิ่น
แม่น มื้อนี้วันพระซื่อๆค่ะ
บ่
ถ้าบ่วันพระยิ่งสวยกว่านี้
อ๋อ
วันนี้วันพระ15ค่ำ
ครับเนื้อคักๆครับเนื้อหมูผู้ใด แวะมาทางนี้ก็มาอุดหนุนเพิ่นได้เด้อครับ ตลาดนัดบ้านนาด ตลาดเช้ามาทุกที่ก็
อย่างก็บ่ให้ผัวก็เอาไป
เหนียวครับ
มาก่อนนั้นบ่
เหนียวเหนียว ของหวานก็มีเด้อครับคุณ ปั่นสดๆเลยครับ น้ำหวาน
สดๆนะคะ
น้ำอ้อยคั้นสดๆ ปั่นจวดๆใหม่ๆกินเลยครับ บ่ต้องใส่สารกันบูด อันนี้ก็บักแตงยาวเนาะ หน่วยใหญ่ๆนะสำแขนเลย แตงครับแตง ตลาด โอ้ยสอนหน่อไม้เพิ่นเนาะ
หน่อไม้ค่ะหน่อไม้สดสด
หน่อไม้จากสวนเลยเนาะครับ
สดสดจากไร่ จากไร่จากสวนทอ
โอ้ส
ไผ่ทอฝันค่ะ
วนนี่เนาะ
ไป
ส
สวนไผ่ทอ
วนไผ่ทอฝันครับ หน่อไม้เพิ่นคัก
สดสดสวยสวยๆค่ะ
ๆสดๆใหม่ๆหน่อบักใหญ่บักใหญ่เลยครับ
หน่อละโล
ว่าโอ้ยหน่อละโลพุ่นนะ
หน่อละโลโลกว่าแล้วแต่อันนี้น่าจะโล
น่าจะโลนึงแล้วนี่ครับปลา หน่อไม้งามขนาด
โลแล้วค่ะเกือบโล
ครับครับ ครับมีหน่อน้อยหน่อใหญ่มาเด้อ
นี่หน่อน้อยหน่อใหญ่เลือกเอา
ครับ เลือกเด้อครับหน่อไม้หลายๆสดๆเลย
มื้อนี้น่ะพอดีรอบที่ว่าเขาจะไปทำบุญ เอาทานกินกับบ่มีน้ำหน่อย
ครับ
เราไม่ต้องหาแต่ก็ออเดอร์มาแล้ว50 โล ออเดอร์มา50 โล
ครับขายดีครับ เบิดคู่มือครับหน่อไม้เพิ่นอันใหญ่นำบ่ทันครับ สวนก็อยู่ข้างหลังนี่ครับ
ไม่ได้หาไม้ค่ะลูก
นี่ครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศ ตลาด นัด บ้านนาด บ้านนาดบ้านกลางเรานี่ครับมีตลาดทุกวันอังคารครับ ปลา
ปลาจะโลละ50 บาท
ปลาโตบักใหญ่ๆ โลละ50คนครับมีปลาหลายแบบเลยครับ มักแบบใดครับมีคู่แนวครับ พ่อค้าเพิ่นกำลังตั้งร้านอยู่ครับ
กล่องละ50 บาทได้
ปลาครับปลาสด ขนมก็มีครับ โอ้ตอนนี้ขายต้มซุปหางงัว
หางบัว
อ๋อเป็นเด็ดบ่
แกงเห็ด
คนกำลังแกงเห็ดบ่นี่หรือต้มซุป
ต้มซุปจ้ะ
คนต้มให้สดๆครับซุปหางงัว30แกงเห็ด20ครับ
นั่ง
เอาครับ แนวอยู่ในกินบ่อึดครับปลาก็มีกับปลาสดๆปรากฏว่าเป็นปลาเนี่ยครับ นี่กับปลาครับปลาสดๆ หนัง
บ่ขมบ่แซ่บนำแม่กินก้อยคือว่า
ก๋วยเตี๋ยวหลอดก็มีครับขนม หวานมาบนเห็ดงามๆกับสีสันครับ ม่วงขาวเขียวครับ เขาเอิ้นขนมอย่างครับมัน
ปากหม้อค่ะ
โอ้ปากหม้อเนาะ ปากหม้อเป็นเห็ดถ่านแล้วครับมีไส้ ใช่ครับ ไปครับปากหม้อเป็นอาหาร ของทางเวียดนามครับ ผักผักงามๆครับ มีผักมีบักพร้าว แกะเปลือกกันแล้วว่าทั้งพี่กัด ปิ้งให้พร้อมกล้วยครับ กล้วยปิ้งมันปิ้ง กล้วยบปิ้งก็มีครับกล้วยสุกกล้วยดิบ น้อยกินอย่างกันน้อกินข้าวแต่เช้านะครับ <laughs> เส้นแซบครับ พี่เพิ่นกำลังแบ่งพูดมาเพชรอยู่ครับ แม่ค้าขายผักเพิ่นก็มีหลายแบบครับผักหอมผักขม มาทางนี้ก็แนวส้มๆมัน ปลาส้มครับ ปลาส้มต้อนส้มถุงครับเป็นตอนก็มี อันนี้ก็ส้มปลาโดเนาะ ส้มปลาโดห่อละ10 บาทครับ
กันว่าใส่มือแห่เพิ่นว่า มืออันโฮมแบบฟรีสไตล์ มันไหน เออ เอาเป็นนึ่ง
แบบเผ็ดใหญ่ครับ
จะนิ่ม
พริกหวานพริกใหญ่พริกหยวก เห็ดกระด้าง หอยจูบ หอยจูบมะขามเปียกโอ้มันขายคุยอย่างเด่นบักเผ็ดใหญ่อีก นี่กันแหนมครับแหนมคุกครับ
เอากี่ไม้ดีคะ
แหนมขุกน้ำโอเลี้ยงลำไยมีหมดครับ ลูกชิ้นหน่วยใหญ่ก็มีครับ
ค่ะ
ครับ คนไม่ค่าคนขาย
อืม
แซ่บบ่แซ่บก็เบิ่งแม่ค้าได้ครับ
แซ่บค่ะแซ่บ
ครับ
น้ำจิ้มแยกนะคะ ราดไปเลย
อันนี้ก็แผนกปิ้งครับ ปิ้งลูกชิ้นครับ
แผนกปิ้งแผนก
ปิ้งโอ้นี่ครับ หมากโม่35 3 ลูกร้อย รับประกันความหวาน ปาดไก่เลี้ยวมาเห็นแต่ไก่เลย เลี้ยงอลาม
ต้องการขายค่ะ
<laughs> จะขาดขายครับเอาก็ได้ก็อยากกินไก่ย่างไก่ปิ้ง ลงมาทางพี่ด้วยครับตลาดบ้านนาด อยู่ทางใต้เนาะนี่ก็เอิญเนาะ
จ้าข้างล่างจ้า
ข้างล่างริมโขงเลยครับ ไก่เป็นเห็ดไว้ทานแล้วครับ โอ้ยสวยเต็มโต๊ะเลยแม่ค้าก็ยืนยิ้มเป้ยๆครับเอาลูกค้าเดียวลูกค้าก็มาครับ
75ค่ะ
มาทางพี่กับ <laughs> บ่ฮอดร้อยเนาะ75ครับอันนี้กับปลานิลเพิ่นขาย โอ้มาทางพี่กับ ผักหวานถุงละ50 บาทพร้อมเห็ด โอ้ เห็ดเรางามได้เนี่ย
50จ้า50
เห็ด ซื้อเห็ดแถมผักหวานพร้อมครับ
แถมคนขายด้วย
เนาะแถมคนขายพร้อมครับเอาคนใดสิเมาก็มาเด้อ <laughs> ผลผักหวานเพิ่นก็งามงาม ยอดเขียวคักกันเลยครับ นะครับ บรรยากาศตลาดนัดไทยลาวเนาะ บ้านนาดบ้านกลางครับ นี่ก็อยู่ที่ริมโขง บ้านนาดครับ ยาวอยู่นะครับตรงนี้ก็เดี๋ยว ตลาดนี้ก็จะมีสองชั้นครับ ชั้นข้างบนก็จะเป็นตลาดของ คนในพื้นที่กับข้างล่างส่วนมากก็จะเป็น คนในพื้นที่และทางฝั่งโน้นครับ นะครับ นะครับว่ากันเลาะเบิ่งเรื่อยๆครับตัวนี้พอดี แต่ มาเดินตลาดนี่นะครับประมาณสัก 7:30หรือ8 โมงครับ8 โมงพอดีครับ8 โมงพอดีเป็นตะย่างครับลงมาย่างกับของกำลังไหลครับ พี่น้องทางฝั่งลาวก็มาประมาณ8 โมงครับ เดี๋ยวพากันเลาะมันกันนะครับสมมติก็จะเป็น ผักพื้นบ้านเท่าใดละครับ จ้า ทางนี้ก็มีแต่ส่วนมากก็จะเป็นผักนะครับผักพื้นบ้าน ผักที่ชาวบ้านเขาหาเองมาปลูกเองมาขายเองครับ แล้วก็จะมีพวกเสื้อผ้านิดนึง อันนี้ก็ขายเหล็กครับ อาวุธหลักในการทำมาหากินครับ มีดพร้าจอบเสียม พายาวครับ อันนี้ เขาเอิ้นพาหวดเนาะ170 บาทครับ เอาไปทางให้ทางสวนครับพี่น้องครับ นี่ครับนี่ก็เป็นบรรยากาศ ยามเช้าของตลาดนัดไทยลาวบ้านกลางครับบ้านนาดบ้านกลางครับ ปลาแก้ว ปลาแก้วปลาแก้วกองบักใหญ่ได้เป็นกระสอบเลยเนาะ
ค่ะ
เอามาแต่ใส่ครับปลาแก้ว
มาแต่น้ำอูนโดย
อ๋อมาแต่น้ำอูนพุ่นนะ แถวท้องห้าบ่มีเลยเนาะ
จ้าแต่ทางห้างบ่มี อันนี้มันปลาบ่จะขึ้น
บอก
ปลาบ่จะขึ้นมันละแพง
ครับ ครับ
ถ้าปลาเฮาขึ้นน่ะมันสิคือ มันสิเป็น180
ครับ
160 200สูงสุด
ครับครับ ครับมันมาไกลครับปลา
ทีนี้มันเป็นขึ้นแห้ง 10 บาทจ้า
ครับปลาน้ำอูน มาไกลอยู่ครับ บรรยากาศยามเช้านี่ครับ เช้านี้ที่ริมโขงบ้านนาดบ้านกลางครับ มาเลาะเบิ่งของอยู่ของกินครับมีหลากหลายครับ กินแนวแซ่บแนวมักครับ ตะของแห้งของสดครับ
เอ๊ะขนุน50 บาทจ้า
หน่อไม้กับ เส้นข้าวปุ้นแห้งก็มีครับ
เลือกเอาเลยนะจ้า
หน่อไม้สด ผักเห็ดบด แมงขนุนก็มี แมงขี้นูน ค่ะ
40เขาจะเอาซื้อต่อจะค่อยไปขายเด้
แม่ค้าเพิ่นกำลังเลือกแมงขี้นูนอยู่
ค่อยแบบมาเองเอามากะลาวโพดมาละมาก้อนมือได้ซะ ได้ซ้ำนั้นจ้ะ
ครับในกระนังเค็มเนาะ
จะได้ยังบ่จ้า กระต้าบ่
ผำ เอ้ยนี่ผำ
ติบเข้า จะน้อยเล่ามาจะค่อยเป็นคนแก่มาเออใช้ค่อย
เห็ดบดครับโอ้ยคุณแต่สะอ่อน โอ้
กำลังมา
เป็น ครับนี่ก็สาร นี่ก็ สารมาจากฝั่งลาวคนละวันนี้เนาะ
แม่น
ครับโอ้คนยังบไดิปอกครับอันนี้กำลัง ถุงบักใหญ่แหละครับมีเห็ดบดแกงใส่สารใส่ หอยกับหอยยังไต่อยู่นะครับ แล้วก็จะมีปลาแก้ว เส้นกันหลายนะครับ เส้นกระปุ้นแห้ง โอ้เรือกำลังมาครับ พี่น้องฝั่งลาวเขากำลังข้ามเรือมา คนครับ ครับเห็นอยู่ไวๆเรือกำลังเข้าครับ เดี๋ยวสักหน่อยก็วางเต็มไปแล้วครับ
ปลาร้า เขากำลังมากำลังขึ้น